สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็มามิกบดอัดลูกรังอีกแล้วครับ เอาก็ยังอยู่กับเจ้า 140 H เหมือนเดิม คู่หู จัดเต็มฐาน เอ๋ <laughs> ก็ไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆดู 2-3 วันแล้วครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆดู 2-3 วันแล้ว มา <laughs> วันนี้มาลงคลิปหน่อย เอามิกบดอัดลูกรัง ตรงนี้เสริมครับ ตรงนี้ เสริมลูกรัง ก็ปูไปได้ข้างหนึ่งแล้วครับนี่ ปูไปได้ข้างหนึ่งแล้ว เราก็จะตีวัสดุมาไว้ตรงกลางๆครับ ตีวัสดุมาไว้ตรงกลางๆ เพื่อที่เราจะปูอีกข้างหนึ่งครับ เราก็ปูวัสดุให้ได้ระดับใกล้เคียงหัวหลักครับ แล้วเราก็แบ่งครึ่ง แบ่งวัสดุ แบ่งครึ่งแล้วเราก็ตีไว้ตรงกลางนี้ครับ นี่เราก็จะปูกลับมา มาหาหัวหลัก หัวหลักที่เขาให้ระดับไว้ให้ครับ วันนี้เราก็ทำงานควบคู่กับเจ้าแคท 11 GC ขาประจำ <laughs> เรื่องการ ตกถนน เอาวันนี้ก็ยังไม่มี เหตุการณ์ใดๆ ที่จะต้องใช้สลิง <laughs> เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มปูครับเราก็มิก ไปประมาณ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวเราเพิ่งเริ่มปู เอาเจ้า GC 11 GC บทสั่นสะเทือนล้อเรียบ ขออนุญาตกลับรถกันครับ เพราะว่ารางเกเดอร์ ขับมือหนึ่งครับคนขับมือหนึ่ง <laughs> ถ่ายมือหนึ่งขับมือหนึ่งเอาขออนุญาตกลับรถก่อนครับ เอากลับรถเสร็จแล้วก็มาลุยต่อนี่ เราก็จะดึงวัสดุไว้ตรงกลางๆนี้ครับ แล้วก็จะให้รถบดเขาทำงานฝั่งหนึ่งฝั่งเดียวที่เราปูเสร็จแล้ว หน้างานผามะนาวเหมือนเดิม จุดชมวิวผามะนาวโอ้วันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะครับวันนี้ เข้าออกเข้าออกเป็นว่าเล่นแล้วครับ ก็ขออภัยในความไม่สะดวก <laughs> เพราะว่าเรากำลังก่อสร้างถนน เพื่อ ให้ท่านสัญจร สะดวกขึ้นนี่ คนทำทางครับคนทำทาง <laughs> เนาะทำทางให้เขาเดิน ให้เขาขับรถ อ้าว พี่แกก็จดจ้อง จดจดจ้องจ้องอยู่กับล้อหลังครับ <laughs> ต้องเล็งให้ตรงให้เปรี้ยให้แม่น <laughs> เดี๋ยวจะร่วงครับ นี่ครับ ดูการขับของแกแกจ้องอยู่กับล้อหลังฝั่งซ้ายของแกแต่เป็นฝั่งขวาของเรา เอาให้เปรี้ยนะพี่ <laughs> เดี๋ยวร่วงนะเดี๋ยวร่วงนะ <laughs> เอา มีสายเข้าครับ เอาตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ตรงนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยก็เหลือหน้าที่รถบด อัดแน่นนี่บดอัดแน่นเขาว่า เอาต่อไปก็ไปมิก งานดินครับ ตรงนี้เสร็จแล้ว ผิวจราจรตรงนี้8 เมตรครับนี่ ได้ไหม8 เมตรนี่ น่าจะได้อยู่ ก็ไม่ได้ลงคลิป กี่วันละ2 วัน ได้ลงคลิป2 วันแล้วก็มี เพื่อน FC ทั้งใน YouTube และ ทางเพจ Facebook ได้คอมเมนต์แชทหรือได้แชทมา ลงคลิปให้ดูหน่อยย่า แกว่างั้นแหละลงคลิปให้ดูหน่อย เอาลงแล้วครับนี่ <laughs> เรียบร้อยตรงนี้งานลูกรัง ไปก็มิกงานดินครับนี่ ขาประจำเราเอาอีกแล้ว ดู หักพวงมาลัยน้อย <laughs> ล้อหน้าไม่หมุนเลย โอ้ขาประจำเราเอาอีกแล้วครับ เอาขึ้นแล้ว <laughs> เอาทุกวันเลยครับ เอาขึ้นเป็นที่เรียบร้อย เก็บสลิง